สวัสดีค่ะ ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้เราก็มา ตลาดนะคะ มาตลาดกับป้าแตนนะคะ แตนกับเมเดนะคะ FC อันนี้เป็นตลาดเทศบาลสกลนครนะคะ
ขาก็มีอยู่นะแต่ในรถ ไปตลาดกันค่ะ
ค่ะป้าแตนพามาตลาดนะคะ ทุกคน เราจะมาทำกับข้าวกินกันนะคะ
กินข้าวมืออึ
วันนี้
แมงแคงไม่ใช่อะไรอย่างนี้เขาเรียกอะไรนะ
ไข่จักจั่น
ไข่จักจั่น
เขาขาย 200 นะคะแต่หนูขาย 100
ตลาดสกลนะคะตลาดสดสกลนะคะ
อันนี้วะค่ะกระทงนี่วะค่ะ
ช่องหลังบ้านทนายนะคะ
อ๋อ
200ถ้าไข่ขนาดนี้นะมันใหญ่กว่านี้เราเจอของแปลกที่เมย์ไม่รู้จัก
เหรอ มา แต่เราไม่เคยกินนะแมงแคงเราเคยกินอยู่
อันนี้อะไร
อันนี้นะ
อะไรนะคะ
ไข่จักจั่นจ้ะอันนี้นะมกใส่ใบตอง
มกใส่ใบตอง
เอาเกลือใส่จังหน่อย
อ๋อ
แล้วเอามาหมกเข้า
มองได้ค่ะ
ของแปลกนะคะทุกคน
มกไข่จักจั่น
ไข่จักจั่นเขาบอกว่าต้องหมก แต่เราไม่เคยกินหมกต้องรอให้แม่มาต่อยอะทำป้า
ต้องแล้ว จากสีขาวมันจะกลายเป็นสีแดง
เหรอ
มันจะเป็นเมนูอาหารป่า
แต่ป้าเห็นในนั้นนะป้าเห็นเฮ็ดตอนจะบ่ายค่ะ
แล้วอันนี้อะไรคะ
แมงแค
แมงแคง
งแมงแคงค่ะนี่ พี่ดิ่งเคยเห็นแมงแคงไหม ถ้ากวานไม่เป็น
ไม่เคย กินไม่เป็นเลย
อันนี้นะเห็ดนี่นะถ้าจะเอานะหนูจะลดให้อยู่
เห็ด
โอเค
เอา3 กอง 100อันนี้ก็3 กอง 100
โอเคงั้นเอาเห็ดทั้งสามกองเลยค่ะแล้วก็เอาผักติ้วพร้อมเด้อ
นี่นะคะ เรามาเจอของ
ค่ะ
โอ้อันนี้แปลกมากไข่จักจั่น
แปลกนะคะ แต่อันนี้ไม่แปลกนะคะ
ป้าว่าป้าเคยเห็นแต่ว่าเหมือนกับป้าอาจจะป้าไม่เคยกิน
อันนี้เป็นเขียด เป็นเขียดเนาะ
ทำไมมันดิ้นได้
เขาเรียกอะไรเขียดน้อย
เพราะแถวบ้านเราเขาก็เคยมีไข่มัน
เขียดน้อย
อันนี้ขายกระทงละเท่าไหร่คะ กระทงละ100ค่ะ โอ้พี่ไป
แสดงว่ามันหายากมาก
ดูของเขาน่ะเขา อันละ100เขาน่ะตัวเล็กๆอ๋อแต่ของพี่น่ะตัว
อ๋อ
กระทงละ 100 ใช่ไหมคะ
ใหญ่นะเขาขายกระทงละ200
แสดงว่ามันหายากมากใช่ไหมคะ
อันนี้ 200
ใช่เพราะว่าไม่เคยเห็นของ
อันนี้
ร้อย
คนอื่นน่ะ
100
หนึ่งร้อยอืม
200 ค่ะแต่ของเราแค่100เดียวค่ะ
100
โอ้
เราซื้อไปลองทำได้ไหม
ป้าก็ไม่เคยกินเหรอป้าก็ไม่เคย
ป้าเคยไหม
อร่อยค่ะรับประกันได้เลย
ถึงป้าจะเป็นคนป่าคนเขาแต่ป้าไม่เคยกินนะ
มันจะออกรสชาติ มันจะมัน
อ๋อ
มัน
มันหอมหอมอ่ะ
ป้าจะลองไหมล่ะ
อืม
ลองเอาไปลองดูค่ะอร่อย
เราจะลองดู
ต้องให้
ไหม
แม่มาต่อยทำแล้วแหละ
ป้าแตนจะลองของแปลกแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
แต่มัน
มันดิ้นได้
แข็งแข็งไม่เด้
นั่นไง
มันตึง
เอาไปต้มไหม เอาไปหมกค่ะ
ๆไปหมกเอาไปหมกเอาไปต้มต้มก็หาเรียนน้ำไม่หาไม่เจอ
นี่นะคะ เมเดย์กับป้าแตนพามาตลาดนะคะวันนี้มาดูมาเจอของแปลก
ก็ได้ เอาใบตองแล้ว ก็มาใหม่ไป
อืม
ปิ้งแล้วละล่างนะ
แม่งแค่ก่อนจากบ้านใครน่ะ
80 2 กล่อง 150จ้า
ซองกองแล้วที่เอาซองกองค่ะ
แมงแคงค่ะ
เราจะไปคั่ว เคยกินไหม
กินไม่เป็นค่ะ
พี่หนิงมันไม่เคยกินค่ะทุกคน
เออเอาแล้ว
หลังบ้านทนายลุงพลมันไม่เคยกินเราจะพากินพรุ่งนี้นะคะ
พี่หนิงต้องลองแล้ว
แล้วดูนี่กระโดด
เฮ้ย
แดงๆอยู่เนี่ยพี่น้องเขียดหน่อยกับมี่ โอ้ร้านนี้เยอะมาก
มีครบเลยนะคะอาหารป่าใช่ไหมคะเนี่ย
มีครบหมดเลย อือฮึ
นะคะป้า อะไรนะแมงแคงบอก
แมงแคง
โอ้ ยป้าแตนสั่งแมงแคงแล้วก็เห็ดใช่ไหมคะ
เห็ด แต่อันนี้เราไม่กล้ากิน
โอ้
150 250
ไข่จักจั่นใช่ไหมคะไข่จัก
160
ต้องรถไปเป็นนะ
เราเดินต่อกันนะคะวันนี้เรามาทัวร์ตลาดนะคะสกลนคร
นะทุกคนเราก็ได้ เห็ดกับแมงแคง นี่ไงคะทุกคนมันถือแล้วไม่หนักเพราะเราก็เลยเอามาก่อน เขาจะปิดร้านก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะ
ตอนนี้เรา
และพี่หนิงจะได้ลองคนแรกนะคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เตรียมเลยค่ะพรุ่งนี้
จะบอกว่าเมย์เองแมงแคงเมย์ก็ไม่เคยกินนะ
นะ
เพราะว่าเมย์ไม่ชอบกลิ่นแมงดา
เหรอแต่มันจะไม่เหมือนแมงแคงนะไม่ได้
เออมันจะเหมือนเหรอ
ลองกินดู
เหรอ
เรา
แมงดาไม่แมงแคงกลิ่นแรงกว่าแมงดาเปล่ะคะ
มันจะไม่มันจะออกคนละแบบเลยนะออกคนละ
เหรอ
เหรอ
แบบ เดี๋ยวเรา เอาอะไรดี
มาร้านอาหารทะเลนะคะทุกคน
ไปนึ่งไหม อันนี้ถ้านึ่งมันเยอะไหมคะ อันนี้นึ่งได้ไหมมันเยอะไหม ปูม้าเขาก็บอกว่าที่เราไป ที่เรานั้นเขาบอกอะไรนะ
ป้าจะทำอะไรคะ
เป็นนึ่งไง ว่าจะเอากุ้งให้ลูกชายก่อน
พรุ่งนี้เหรอ
ไม่เท่าไหร่ เขาจะปิดร้านใช่ไหมเนี่ยเขาจะปิดร้านที่จากแล้ว
ป้ามาซื้อกุ้งไปให้น้องน้ำมนต์กับน้องโอมนะคะ
ไม่แค่นี้ป่ะคะ เอาไอ้ถาดหนึ่ง ส่วนปู ว่าอยากหนึ่งอยู่ก็เอาตามที่จะบ่คือบันได
วิโทษค่ะ
ตำได้ตำไปยำได้
ว่า
อ๋อ จะต้อง ติดตามทนายนะคะจะไม่ค่อยได้ออกมาแบบนี้
ทุกวันนี้ท่านทนายบอกว่าปล่อยหนึ่งวัน
พอดี เออ
พรุ่งนี้เลยอยู่กับเราทั้งวันเลย
อ๋อ
ใช่ วันนี้เราขอตัวนะคะเราแยกดังแล้วแยกวง
เราแยก ก็เลย
ดังแล้วแยกวง
มาไง เราไม่พาไปเที่ยวไหนเราพามาตลาดนะคะทุกคน
ค่ะ
พามาตลาดนะคะ
ทนายปกติเขากินอาหารป่า
กินค่ะ
พวกแมงแคงอย่างนี้เคยไหม
อันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกัน เพราะว่าในกรุงเทพไม่มีขาย
แถวบ้านเรา
ในกรุงเทพไม่มีขายนะคะ เราก็เลย
ป้า จัดให้ทนายหน่อย
ฮะ
จัดให้ทนายหน่อย
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขากลับ ให้ขึ้นเครื่อง5 โมงใช่ไหมเราแวะมาก่อนแล้วก็ซื้อเป็นของฝาก
อ๋อ
ท่านกลับไปทานที่บ้าน
เนาะเป็นอาหารป่า
ใช่
จะไม่เน่าเหรอป้า
ไม่
อ๋อแล้วค่ะ
คือมันเขาห่อใบตองคือมันอยู่ได้ แล้วพรุ่งนี้ก็ยังอยู่ได้อยู่เลยเพราะแมงแคงไอเนี่ยคือแบบว่าเขาเรียกว่าแมงแคงจิก มันจะอยู่ได้นาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อของฝาก
น้ำมันหมดสิเบิร์ดค่ะพอก็เติมน้ำมันหมด
จะซื้อไปฝากลูกชายเนี่ย
ปูกุ้งนะคะ แล้วก็
นี่ซื้อฝากลูกชายมาช่วยถือ
ปูกับกุ้งปูกับกุ้งเหรอคะ
ช่วยถืออันนึง
ปูกับกุ้ง
มา
ราคาไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่มีค่ะก็
ปูกับกุ้งไปฝากน้องโอมกับน้องน้ำมนต์ใช่ไหมคะ ป้าจะทำอะไรให้น้องกินวันนี้
ใช่ ก็นึ่งธรรมดานานนานๆกินที นานๆกินทีนึง
จริงเหรอ
<laughs> คงไม่ใช่นะ
กินทีหรือกินที
กินทีนึง
นานๆกินที
นานๆกินที
<laughs> เราเดินต่อนะคะ เราจะไป
อันนี้ก็50นะคะหอย เอานึ่งดีกว่าค่ะเขากลับไปดึก น้องแฟมฟังไป
พี่ช่วยถือ
เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดกินหอยนึ่งแล้ววันเนี้ย
อ๋อป้าแตนจะไลฟ์สดกับพี่หนิงนะคะ
ไลฟ์สดกินหอย
กินหอย
กินหอย เออไลฟ์สดกินหอย
ยำวุ้นเส้นโบราณไม่ใส่ขึ้นช่ายไม่ใช่เหรอคะ ใส่ต้นหอม
ใส่ไหมคะ อ๋อใส่ต้นหอม
ใส่ต้นหอมกับหอมแดงปะ แล้วแต่ชอบ พี่เมย์ชอบไหมอะ เราใส่ได้
ต้นหอมก็หอมแดงเนาะเออใช่
กระเทียมซื้อแล้วเหลือใบ
หอมแดงแล้วก็ขึ้นช่ายไม่ใส่นะ ถ้าเป็นโบราณค่ะ
อ๋อเหลือใบมะกรูดซี่โครงหมูก็เม็ดกระถินที่เหลือเราซื้อแล้วไง
เราต้องซื้ออะไรนะพี่หนิงหอมใช่ไหม
หอมหัวใหญ่
หอมต้นหอมเนี่ยค่ะ
นี่
ต้นหอม
อันนี้เราซื้อไปแล้วไงซื้อ
อ๋อถ้าจะ ซื้อแล้วใช่เนาะใช่ไหมป้า
เราที่เราอยู่เตางอย มัดหนึ่ง
พอดีว่ายำวุ้นเส้นโบราณจะไม่ใส่ขึ้นช่าย
อ๋อเหรอใส่แค่หอมหัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ด้านนี้
ร้านเดียวกัน
เดินมาซื้อผักนะคะ ป้าแตนจะมาซื้ออะไร
เอาสักสองหัวเนาะ สามหัว
ไม่
20ค่ะ
แต่เราก็ชอบกินเนาะแต่เราก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าอะไรใส่
เอาอะไรเพิ่มอีกคะ เอาอะไรอีกไหมคะพี่หนิง
ไม่เอาแล้วค่ะ มีพริกสดยังคะ พริก
พี่สุด อยู่บ้านมีอยู่ค่ะ
พริก10 บาทมะนาวมีไหมป้า
เดี๋ยวเอาอีกก็ได้ มะนาวเราไม่มี
เอามะนาวไหม
เอามะนาวได้ไหมคะ
ค่ะ
พี่หนิงจะทำยำวุ้นเส้นโบราณ
เป็น70 บาทค่ะ เอาผักด้วยไหมคะ
คะ
เอาผักด้วยไหมใบละพาก็มีค่ะ
อันนี้เราก็
เรามาซื้อหมูสับนะคะ จะเอาไปทำ ยำวุ้นเส้น โบราณนะคะ พี่เมเดย์อยากทานยำวุ้นเส้นโบราณนะคะ
ยำ วุ้นเส้นโบราณ
พี่หนิงเคยกินไหม
อะไรคะ
แม่มดแดง
แม่เป้ง
ไม่ใช่แม่เป้ง
นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือแม่เป้ง
นี่ไงแม่เป้ง
แล้วแม่มดอันเนี้ยแม่มดแดง
อันนี้แม่มดแดง มดแดงกินค่ะอันนี้กิน
พี่หนิงกินเคยกินเหรอ
แต่พวกนี้ไม่กิน
อ๋ออันนี้ไม่กิน แต่เมย์ไม่เคยกินอันนี้รสชาติมันออกเปรี้ยวๆ
ก็เปรี้ยวๆ ก็เหมือนเป้งไงคะ แม่เป้ง แม่มดแดง
นี่ก็ซื้อแม่กระถิน
ไปใส่ต้มปลา
ตรงนี้มีเยอะเลย
ก้อยปลา ป้าดู
อันนี้เยอะ
มดแดง
ขายถูกอยู่นะ 50 บาทเอง
เขียดกระไรพี่น้องแม่กระถิน
50 บาทนี่
เอายังแม่กระถิน
ยัง
แม่กระถิน2 ถุงค่ะ
เอาใส่นี่ มันใหญ่
เท่าไหร่คะ
อันอ๋อ
กินบ่ กินไม่เป็นอีกแล้ว
กินมดแดง
โอ้ยถ้ากินไม่เป็นอย่างนี้ต้องซื้อ กินไม่เป็นต้องซื้อ
อ๋อต้องซื้อจะได้เหลือ
จะได้ไม่ใช่จะได้ลองให้กินกัน ยังไงก็จะได้ลองนะ ไอ้ขนมเนี่ยอยู่ได้กี่วันคะ
หลายวันจ้า
ได้หลายวัน
ใส่ดินไว้
ใส่ดินไว้ใส่ดินทรายอย่างงี้ป่ะค่ะ
ค่ะเอาดิน ค่ะเอาดินใส่ถังไว้แล้วกันนะ
เอาแล้วเวลาที่เราจะไปคั่วมันต้องเอาค้างต้องเอาล้างออกก่อนแล้วค่อยปล่อย
ล้างออกค่ะมันก็ไม่ตายจ้ะ
ให้มัน
เพราะนี่ขุดเอาในดิน
อ๋อนี่คือในดิน
จ้า
ทนายเพิ่งกินหรือเปล่าคะ ไปของแปลกให้เพิ่งทานแล้วทำไงอ่ะ
ดูเหมือนจะไม่อยาก
เอาเหรอ ถุงตั้งบ่ายค่ะเนี่ย
50ค่ะ
มีเมนูของแปลกเยอะอันนี้ไม่ได้ไปลอง
ป้ากินคนเดียวนะ
กำลังคิดกันอยู่นะคะว่าจะเอาหรือไม่เอา
มันตัวใหญ่ แต่ถ้ามันตัวเล็กมันจะเคี้ยวง่ายไงมัน
แต่นี่มันไข่นะคะ
มันไข่อ๋อมัน
อร่อย อ๋อมันไข่
สงสัยซื้อไปเสร็จไอ้นู่นแน่นอน
เรามาเดินตลาดนะคะ FC วันนี้เรามาเดินตลาดกับ Mayday Story กับป้าแตนนะคะ หลังบ้านป้าแตนพามาจ่ายตลาดนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ เป็นการจ่ายตลาด ของวันนี้นะคะ เรา ขอลงคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ